ผมชายพรหมหนูจากออโต้พรีวิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองภูจาก inMarketing นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ รถรุ่นใหม่ Honda City รุ่นใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวสู่ตลาดภายในวันนี้นะครับชาย
ครับ
Honda City นะครับใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัว Honda City e:HEV นะครับซึ่งเป็น ขุมพลังไฮบริดนะครับชาย
ครับผม
นะครับ Honda City ตัวนี้นะครับเขาได้มีการ minor change ใหม่ นะครับโดยการเปลี่ยน นะครับกระจังหน้านะครับ
ครับ
ในไฮไลท์สำคัญนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่กันชนหน้าใหม่นะครับแล้วก็กันชนหลังใหม่แล้วก็ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่นะครับนอกจากนี้นะครับ ภายในตัวรถนะครับยังได้ มีการ เปลี่ยนสีใหม่นะครับเพิ่มความสปอร์ตล้อของ ซิตี้ใหม่คันนี้นะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับ
ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่นะพี่โยงนะ
อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับคือล้อแม็กลายใหม่นะครับมาพร้อมกับยางดันลอป Enersave นะครับล้อแม็กลายใหม่ขนาด 185 60 16 นะครับชาย
ครับผม
ซึ่งเพิ่มความสปอร์ตนะครับเป็น ล้อลายนะครับ รมดำ นะครับรมดำนะครับ
เป็น two-tone เป็น two-tone
two-tone two-tone นะครับ
ไปดูดีไซน์ด้านท้ายกันหน่อยพี่โยง
ดูดีไซน์ด้านท้ายนะครับ นี่นะครับด้านซ้ายด้านท้ายของ Honda City ใหม่นะครับนะฮะ ดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยจะ ออกมาแบบแนวสปอร์ตนะครับเพิ่มแล้วก็มีตัวอักษร
ครับ
RS นะครับอยู่ด้านท้ายด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่น e:HEV นะครับ
ครับผม ถ้ามีตัว RS ต่อท้ายนี่หมายความว่าเป็นรุ่นท็อปเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับรุ่นนี้นะชายเป็นรุ่น e:HEV เนี่ยเป็นรุ่นเป็นขุมพลัง Full Hybrid e:HEV นะครับที่ผสานการทำงานอันทรงพลังร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว
ครับ
กับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูงทรงพลังให้อัตราการประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมที่
ครับ
27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
นี่พี่โยงครับพอมันมีตัวอักษร RS เติมเข้ามาก็จะมีความสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ครับ
นี่เป็นสปอยเลอร์คุณผู้ชมครับ ในขณะที่ด้านล่างของกันชน ท้ายก็จะมีลาย Kevlar อยู่ ดีไซน์ดุดันทีเดียวคุณผู้ชม
นะฮะ ดูด้านหลังนะครับชายนอกจากนี้ตรงโลโก้ Honda ด้านหลังเนี่ยยังเพิ่มสีสันเป็น สีของเครื่องลักษณะของเครื่องยนต์ไฮบริดที่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะมีสีฟ้าๆนะครับซึ่งผิดจาก แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ
ครับผม
นะฮะดูด้านท้ายนะครับอย่างนี้นะครับ ดูรอบคันดูนะครับเห็นไหม ตัวนี้เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็มีความประหยัดอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอัตราการประหยัดน้ำมัน 21.8 กิโลเมตรต่อลิตรนับว่าได้ทั้งความสปอร์ตนะครับแล้วก็
ประหยัดไปด้วย
ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างประหยัดนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของ Honda City ใหม่
ครับ
ซึ่งดีไซน์ภายในดูกว้างขวางพี่โย่ง
ครับ
ดูหรูหราครับ
สำหรับการตกแต่งนะครับชายข้างในเนี่ยเป็นเบาะหนัง
ตามสไตล์ Honda เขานะครับ ครับ
นะครับเบาะหนังแล้วก็มี เล่น
เดินด้ายแดง
สีสันเดินด้ายแดงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ตรงแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้า
เดินด้ายแดงด้วย ครับ
ก็จะมี ลักษณะวัสดุเป็น soft touch ไหมชาย
ก็ไม่ soft touch แต่ว่าเป็นวัสดุพลาสติกขึ้นรูปนี่เป็นหนังนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินด้ายแดงดูสวยงามลงตัวกว่าเดิม
ครับ แล้วก็พวงมาลัยครับชายดูลักษณะการจับกระชับ
พวงมาลัย multifunction คุณผู้ชมสามารถปรับแต่ง
นะ
เครื่องเสียง อะไรต่างๆได้แล้วก็นอกจากนี้มีเกียร์
ควบคุม
paddle shift อยู่ด้านหลัง
paddle shift อยู่ด้านหลังก้านพวงมาลัยนะครับ
ครับ
นะ
ดีไซน์ก็สวยงามคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีเดินด้ายแดงด้วยบ่งบอกถึงความเป็นตัว RS ครับคุณผู้ชมครับมีความสปอร์ต
แล้วก็ใช่ครับ เพิ่มอารมณ์สปอร์ตขึ้นมานะครับกล้องมาดูด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยนอกจากจะ ด้านแตกตกแต่งด้านหน้าเป็นสปอร์ตแล้วด้านหลังก็ยังเป็นสปอร์ตนะครับ เบาะหนัง
ครับ
ก็เดินด้ายแดงหมดนะครับแล้วก็มีด้านหลังมีช่อง
ปรับอากาศด้านหลังด้วย
ระบายแอร์2ช่องนะครับนะ
โอ้
นะ นะ
พี่โยงนั่งด้านหลังเป็นไงบ้าง
นั่นด้านหลังนั่งสบายครับด้านหลังมีช่องแอร์อยู่2ช่องนะครับแล้วก็มีช่องนะครับ USB 2 ช่องนะครับนะฮะด้านหลังก็มีความเป็นสปอร์ตรถ
ครับ
ใช้งานอเนกประสงค์ในครอบครัว Honda City คันนี้เป็นรถยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ
ครับ
การนั่งด้านหลังก็จะสบายนะครับถ้ามีโอกาสไปขับด้านหน้าก็ การขับขี่สนุกนะครับเพราะรุ่นนี้ เป็นเครื่องยนต์ที่ให้คุณขับสนุกอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ
เรามาที่ตัว Honda City RS แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ 1.0 เขาเรียกว่าเครื่องยนต์ 1.0 VTEC Turbo นะครับชาย
ครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบ12
นะครับ
วาล์ว
ครับ
แต่ว่าพร้อมเทอร์โบนะพี่โยงนะ
ใช่ครับขนาดแรงม้านี่ไม่ธรรมดานะชายยังขับสนุกได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม ครับ
Honda City
นอกจากนี้มันสามารถใช้น้ำมัน ถึง E20 นะ
ใช่ครับ E20 นะครับ นะฮะนอกจากนี้รถทั้งสองรุ่นนี้นะชายเขายังมี
ครับ
เทคโนโลยีความปลอดภัย Honda อัจฉริยะ
Honda Sensing
คือ Honda Sensing มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั้ง
ซึ่งเรียกกันสั้นๆครับ
2 รุ่นเลยนะครับ
Honda City แน่นอนว่าพอมันมีตัว RS เข้ามา นี่คือ
ครับ
รุ่นสปอร์ตครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นล้อดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
นะฮะเหมือน
เป็นลาย two-tone
กับรุ่น e:HEV นะครับเป็น ลาย two-tone นะครับขนาดล้อเนี่ย ก็เท่ากัน
ฮะ
นะครับ
16 นิ้ว
ครับ16 นิ้วเท่ากัน
ดีไซน์ด้านหลังก็คล้ายๆกับตัว
คล้ายๆกันนะครับ
eHEV นั่นแหละ
ไฮไลท์สำคัญข้อแตกต่างก็คืออยู่ที่ตัวเครื่องยนต์ครับชาย
ครับผมครับ
ว่ามีข้อแตกต่างกันแต่ว่าตัวการตกแต่งหรือว่าการเปลี่ยน รูปลักษณ์หน้าตา facelift ใหม่เนี่ย
ไม่หนีกัน
ก็คือด้านหน้าด้านหลังก็คล้ายๆกันนะครับข้างล่างนะครับข้างล่างก็คล้ายๆกันเป็น
ไม่หนีกันไม่หนีกัน เป็นลาย Kevlar
ลาย Kevlar เหมือนกันนะครับเห็นไหม
บ่งบอกถึงความสปอร์ตนะพี่โยงนะ
ความสปอร์ตนะครับตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ
นอกจากนี้ก็ตัว
คล้ายๆกัน
ครีบฉลาม
ครีบฉลาม
เสาอากาศวิทยุก็เป็นสีดำ
นะครับจะแตกต่างอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้นะชายเนี่ยตรงโลโก้ Honda เนี่ย
ไม่มีไฟสีขาวเอ้ยสีฟ้า
อันเมื่อกี้ ก็จะมีไฟสีฟ้าๆบอกว่าเป็นรถยนต์
ไฮบริด
ไฮบริดนะครับซึ่งเนี่ยเป็นข้อแตกต่างนะครับที่ชี้เห็นเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
นะฮะ
พูดถึงเครื่องยนต์เดี๋ยวพี่ยงเราไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยนึง
ครับ มาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันว่า ไอรถ เครื่องยนต์ 1,000 ซีซีทำไมถึงแรงจัง
ครับ
นะครับนี่ฮะมาดูห้องเครื่องยนต์นะครับว่าเนี่ยเครื่องยนต์ 1.0 VTEC Turbo นะครับทำไมให้พละกำลัง สูงจังนะครับเห็นไหมครับนะฮะ
ครับ ซึ่งมันมีพลังถึง122แรงม้านะพี่โยงนะ
นะครับนะฮะครับลักษณะของเครื่องยนต์การจัดวางเครื่องยนต์เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยทำให้เครื่องยนต์ มีพลังมากขึ้นนะครับก็คือ เทอร์โบ
ครับ
นะครับ
ซึ่งภายในเครื่องยนต์นั้นดูมีลักษณะการจัดวาง
ที่
มีความเป็นระเบียบสูงทีเดียวนะพี่โยงนะ
ใช่ครับนะฮะ ทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยรถ เครื่อง 1.0 เนี่ย แรงม้าหรือว่าพลัง ขุมพลังจะพอกับการใช้งานไหมตรงนี้ หายห่วงคุณ ลบความคิดเก่าๆของคุณออกไปได้เลยเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
เข้ามาช่วยทำให้รถมีสมรรถนะเหมือนเดิม
ฮะ
มีขับได้สนุกสนานสปอร์ตแถมยังประหยัดน้ำมันอีกชาย
ครับ
อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ครับถึงแม้ว่า Honda City จะมีเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร แล้วก็มีแรงม้าถึง 122 แรงม้า แต่ว่าก็ประหยัดเอาเรื่องนะพี่โยงนะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันสามารถประหยัดได้ถึง 23.8 กิโลต่อลิตรทีเดียวคุณผู้ชม
ครับ
นอกจากนี้มันยังสามารถรองรับน้ำมันทางเลือกได้ถึง E20 ครับคุณผู้ชมครับ
E20 ครับ เข้าไป ใน ระหว่างรุ่น Full Hybrid e:HEV เนี่ยกับรุ่น VTEC Turbo เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับชาย
ก็ดูดีไซน์ก็ เหมือนเดิมพี่โยง
ครับ
ไม่ได้แตกต่างกัน
อ๋อข้างในไม่ได้แตกต่างกันใช่ไหมครับกับรุ่น
ครับไม่ได้แตกต่างกัน
นะครับจอก็เหมือนกัน
เหมือนกันลักษณะดีไซน์เหมือนกันเลย
นะครับ พวงมาลัยเหมือนกัน
เหมือนกันเลยดีไซน์เหมือนกันเลย
นะครับแผงหน้าปัด
เหมือนกันเลยแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะหนัง
เบาะหนังเหมือนกัน
เป็นด้ายแดงแบบเบรกมือธรรมดาอยู่นะพี่โยงนะ
ครับอ๋อเป็นเบรกมือธรรมดาใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเบรกมือ ครับผม
ครับ
ดีไซน์รวมๆก็ยังเดิมๆอยู่
นะ ครับก็มีลักษณะ ความเป็นสปอร์ตอาจจะลดลงนิดนึงถ้าดูจากตรงคอนโซลหน้า
ครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน
มาดูด้านหลังนิดนึงครับมีมัลติ
แล้วก็มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์อยู่ที่บริเวณหลังพวงมาลัยด้วย
นะครับกล้องมาดูด้านหลังนิดนึงเนี่ยด้านหลังกับจากเมื่อกี้ก็คล้ายๆกันนะครับจะแตกต่างกันที่นะครับ ช่องแอร์นะครับรุ่นเนี้ย ชายรุ่น VTEC Turbo เนี่ยช่องแอร์ด้านหลังตรงนี้จะไม่ปุ่ม
อ๋อ
USB มี 2 จุดเท่ากันนะครับตัวนี้คือข้อแตกต่าง
ครับ อ๋อ
มันก็จะส่งผลต่อ ราคา
ครับ
ส่งผลกับราคาก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับบอก
นี่ก็สามารถดึงออกมาได้
ที่เราแขนแล้วก็มีที่
มีวางแก้วน้ำได้
วางแก้วน้ำ2จุดนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับจะแตกต่างกันชัดเจนคือ เครื่องยนต์นะครับ
ผู้ชมครับตรงชายรายงานยานยนต์มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการอีกแล้วครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ Honda City
ครับ
ซึ่ง เลือกอยู่หลายราคาอยู่พี่โยง
ครับ
โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 629,000
ครับซึ่งเริ่มต้นจากรุ่น VTEC Turbo
ครับ
นะครับส่วนรุ่น Full Hybrid e:HEV ราคา ไปอยู่ที่ สูงสุด 839,000 บาทนะครับ
ครับชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลย
จะ ชอบแบบไหน สเปคแบบไหนถูกใจคุณแบบไหนนะครับ
หรูหราหน่อยก็แพงหน่อย แต่ทีเนี้ย Honda นะพี่โย่งใน Honda ทุกรุ่นเนี่ยเขามีระบบความปลอดภัยมาให้ในทุกๆรุ่นเลยก็คือ
ครับ
มีระบบ Honda Sensing คุณผู้ชมครับผม ชายพรหมหนูรบกวนคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยครับของผมเป็น Auto Preview แล้วก็ในเว็บไซต์ก็ autopreviewnew.com ในขณะที่ของพี่โย่งเป็น
ครับของผม รังสรรค์ทองภูจาก inMarketing นะครับตัวนี้เป็นเว็บไซต์ inmarketing.news.com
ครับ
ของผมเป็น inmarketingnews.com แล้วก็ YouTube inMarketing นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้
ครับ ครับ
พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ